Piranha do Paco Leão gosta de fazer orgia. Essa novinha que tá na volanda gosta de fazer orgia. Sentando em cima da piroca, 24 horas por dia. Eu vou xerecada por cima da pica.
CookieLand Shop เติม ROV เร็ว 100% ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกง เพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับสำหรับการเลือกตรงนี้ choice ของ offlane เขาอยู่ที่ 4 กับที่ 5 ที่แบบสามารถเลือกแก้ทางได้นะครับ อันนี้ผมน่าจะเจอกับฟอเรนิโนไม่ก็มูลาด2ตัวนะครับ ต้องมาดูตัวสุดท้ายว่าจะเป็นโรมิงหรือว่าเป็นตัวอะไรนะครับ ตอนนี้ใน rank เนี่ยมัน flex กันยับ ซึ่งในณปัจจุบันผมว่าการรับตัวยากกว่า season แล้วนะครับ คือยากที่สุดเลยนะครับ แต่ดันเป็นนาคอสได้ คือลิงของเราในตานี้สามารถเข้า 4 ตัวหลักๆ 4 ตัวหลักๆ ยกเว้นฟอเรนิโนชุดเดียวไม่ตายนะครับ ที่เหลือได้หมดเลย และเกมนี้เพื่อนเราหยิบอารัมมาเพื่อแก้ทางฟอเรนิโนนะครับ อันนี้เหมือนเขามาด้วยกันนะ เห็นไหมเขาสลับจากนาคอสกับฟอเรนิโนกันแล้วนะครับ ว่า ใน offlane เป็นมูราดนะครับ แล้วก็ ส่วนโรมิงเป็นของฟอเรนิโน โซแรกผมก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะ flex กันตอนไหน เพราะตอนนี้เขาจะมีไม่ใช่ตอนนี้ก็จะกด 3 ผู้เล่นกด 3 มาอาจจะเจอโซโล่2หรือว่าอาจจะเจอดูโอนะครับ มากันเป็น 2 อะไรอย่างนี้ มาเป็นทีมเขาจะคุยกันได้นะ แต่แอบน่ารำคาญอยู่ครับแค่ช่วงต้นเกมแต่ประมาณกลางเกมเดี๋ยวเราก็สามารถตบมูลาดได้แล้วนะครับ ไม่ตายก็เจ็บอะแต่เราก็อาจจะเจ็บก่อนนะครับ เพราะโดนสับฟรีอีสปอร์ตแต่ว่าสามารถ stun ทุบเขาได้หนึ่งที ในตัวเองผมก็ปล่อยให้เขาเคลียร์ creep ก่อนนะครับ หรือว่าอาจจะแบบ ลองใส่ อาจจะลองใส่เพราะเราคีง่ายกว่านะครับ ต้องพูดว่าง่ายกว่า patch ก่อนๆแต่ว่าลดอัตราความแรงลงอันนี้ ทำให้ลิงหายไปนะครับในณปัจจุบันเพื่อนๆก็อาจจะเห็นว่า rank Supreme ขึ้นอาจจะไม่ค่อยเห็นลิงแล้วนะครับ ในตำแหน่งป่าเองก็ เห็นไม่เยอะนะครับ เท่าที่เล่นมา สมมติว่าผมเล่นทั้งอาทิตย์เลย อาจจะเจอลิง offlane แค่ ไม่เกิน3ประมาณนี้ไม่เกิน3ตัวนะครับ ยามใน Supreme ขึ้นนะครับ แต่ถ้าแบบ rank คอนต้นผมว่าพอยังไปวัดไปวากันได้อยู่ ครับแรงนี้มันแก้ทางกันเป็นนะครับแล้วก็เดินเกมช่วยเพื่อนแก๊งอะไรเงี้ย ก็จะเดินกลางแม่น้ำมาเช็คนู่นมาเช็คนี่นะครับ สำหรับเกมนี้เราจะเน้น ต้นเกมนะครับ ถ้าไปทำ carry ได้ก็ทำนะครับมูราดมันค่อนข้างยากนะที่จะฆ่า แล้วก็ตัวอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นลอเรียวนะครับ สามารถแก้ทางได้นะตอนนี้นะตบตายเลยครับนะตอนนี้ เพื่อนมาช่วยแบบนี้ <laughs> ฟอร์เรนมาช่วยมูราดเพื่อนเราก็มาช่วยบ้างนะครับตาย โอ้โห ติดขี้ด้วยนะครับแต่ว่าผมไปโลกนะ กด skill ได้2ทีผมไปกดได้ทีเดียว อันนี้เดินออกนะครับ เวลา safe ชิดประมาณนี้ชิดประมาณนี้เลยนะครับ ถ้ายังไม่เสียทีก็ตีป้อมไม่แตกอะแล้วมากลับ wave ต่อนะครับอาจถ้าเป็นคลิปธรรมดาอาจจะเสียประมาณตัว2ตัวนะครับก็ถือว่าหนักอยู่ กระโดดออกแบบนี้นะครับทำให้เขาเก็บ stack ไม่ได้แค่ช่วงต้นเกมรองเท้าของมูราดมันยังไม่มี30% นะจ๊ะ อุ๊ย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 สวนหลบมาตรงนี้ก่อนตีธรรมดาสวนสวน ทำไปหลบด้านหน้าก็โดนนะครับหลบด้านหลังเลยสู้ไปเลย แล้วมาอะไรครับรองเท้าที่ทำให้ลิงเดินเกมไวขึ้นนะครับหรือว่าเดินไปเติมเพื่อนไวขึ้นตอนนี้ผมทิ้งคลิปนะครับ ถ้าเราติด Curse of Death กับปาดหนึ่งของมูราดตายเลยเรื่องประมาณนี้ตายเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับรอเลี้ยว คือเราเข้าชุดเดียวตาย ปั๊บปั๊บมึงเลือดเต็มเต็มเนี่ยเลือดเต็มเต็มเสียโอฟเดี๋ยวเราจะให้เกาะขาวหมดก่อนนะครับ ปุ๊บ น่าจะเกือบเต็มนะเลือดเมื่อกี้ เพื่อนๆสามารถลองไปรีดูก็ได้ผมก็มองไม่ค่อยทันแต่น่าจะเกือบเต็ม ตบได้เสียโอฟด้วย เฮ้ยพี่ไม่เมื่อกี้มี2 รุม 1เดี๋ยวเข้าให้ดูครับตัวต่อตัวอะไรเดี๋ยวเข้าให้ดูเราเรียก โดนสับฟรีไปครับ ก็เคลียร์คลิปตรงนี้ก่อนแล้วกัน เล่นลิงก็ต้องใจเย็นๆนะตัว late offlane นะช่วงนี้นะครับ โคตรปวดหัว ที่แบบไม่ค่อยได้ลงตัวในอื่นเลยซีซั่นนี้มัน draft ค่อนข้างยากนะเพื่อนๆเล่นตัวแบบฮาๆแบบ ตันโอ้โหมันหลบได้ แม่เดี๋ยวต้องมาจับจังหวะกันอีกทีครับผมก็ไม่ค่อยได้เล่นลิงเยอะซีซั่นนี้ผมจับไปไม่เกิน5ครั้ง ไม่เกิน5ครั้งนะครับถ้าไม่เจอพวกตัวบางๆตัวต้นเกมจนเยอะเกินไปนะฮะ ว่าต้องดูแบบดีๆ ถ้าอยากจะเล่นนะฮะ ตีไม่ถึงนะตีไม่ถึงเอาโยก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  <laughs> สวนโยกนะโยกนะ โอ้โหหัวใส่กันเลยทีเดียว นั่นแน่ ไปดีครับกดอันติด้วยจะได้เลยครับ แม่รู้สึกว่ามีคนแค้น กูแค้น มาทำมอไซค์กูแค้น <laughs> ฟาร์มกันต่อครับ อันนี้คุณผมไม่มั่นใจนะว่าผมได้ห้อย เอสเซนริเวอร์มาไหมนะครับก็มันจะมีเอสเซนริเวอร์ใส่มา10 เม็ดเลยกับห้อยสปิริต5เม็ดแยกกันนะ5 เอเซน5สปิริต5เดี๋ยวผมจะจบเกมเดี๋ยวผมจะดูอีกทีหรือว่าเดี๋ยวผมก็ต้องทำ rune อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวจะใส่ไว้ที่ซ้ายล่าง ไอเทมก็ตามปกตินะครับแต่ว่ามาดูตัวที่เราสามารถตบได้แล้วกันป้าบป้าบป้าบ เรียกประมาณ เสียไปข้อหนึ่งเมื่อกี้เราเรียกเสียไปข้อหนึ่งนะครับ อันนี้ปล่อยเลย ป้าบ กับนอคอสเราก็ไหวนะครับยกเว้นแต่ถ้ากด ดาบถึกตรงจังหวะ เราอาจจะตุยได้ เพราะลิงมันออกสาย damage ล้วนเนาะยกเว้นแต่ซับนะครับ ยกเว้นแต่เราจะสับของทันหรือไม่เท่านั้นแหละ หาดักไปเรื่อยนะครับ เพื่อนก็รอดูกลางแม่น้ำเลยแต่ก็ยังไม่มีใครเดินมาเลยนะครับ ไปที่เลนกลางกันดีกว่า อันนี้รอเข้าจังหวะ2เรียบร้อยครับ ง่ายๆเลยผมก็โดนอารามจับบ่อยเล่นฟอริโนไม่ก็โดนอารามจับบ่อยไม่โดนเมมอ่ะคือไม่จับเกมนั้นจะโดนฟอริโนอย่างเดียวนะครับ ถ้าโดนเมมนะ ยกเว้นนะครับ ต่อมาก็เป็นสลิกสติง การเงินเราค่อนข้างรวยครับ กับเลนอันนี้ ที่จริงป้อมซ้ายกับป้อมขวาเราเสียไปแล้วใช่ไหมก็เป็นตัวสำหรับ late game นะฮะ แต่ด้านล่างมันแตกได้ไงวะ อีลิน late game แตกได้ไงวะน้อง เอ้าเขาไม่ได้ดูหน้าจอเหรอถ้าผมใส่เมื่อกี้เขาก็ตายนะน่ะ <laughs> ก็ยิงแบบ ยิงนกเพลินเลยอ่ะไม่มองหน้าจออ่ะ นี่รอดูครับ ตบรอเลี้ยวคือง่ายสุด หาเพื่อนจับให้แบบนี้ก็ตบง่ายสุดครับ เมมรอเลี้ยวต้นเกม นี่คือตัวจังลีจังไรของ offlane เลยครับคือชุดหนึ่งเราออกมูลามาใส่ยังไงก็ไม่ตายนะครับ ไปลงตัวอื่นดีกว่า อีลิงก็ไม่ค่อยแหลมนะเกมนี้ มุดเข้าพุ่มครับ อาจจะรอ carry อีกครั้งหนึ่ง เพื่อนโผล่ซ้ายให้ครับด้านขวาเขาอาจจะไม่ระวังถ้าไม่ระวังแบบนี้ก็ เอาไป2ทีพอ เอาละเราเริ่มรวยแล้วจากการปั๊มลอเรียวนะครับต้นเกม <laughs> ลองไปทุบดูได้เพื่อนแต่ว่า ต้องเข้าดีๆนะครับถ้าเขาหลบแดชได้ครั้งหนึ่งเราอาจจะตายได้อันนี้เรื่องจริงเลย ต้องเข้าดีๆนะครับ เกมนี้เขามี Purify ด้วย
Enemy has been defeated.
คุณต้องกันบ้านมาเพื่อน มานาก็จะหมด ไม่ใช่อันติเลยครับเผื่อบางทีเขาจะเข้ามา contest นะครับแล้วเราไม่มี mana ออกอันนี้เราจะเสีย flicker ฟรีนะ ไปครับ mana หมดทั้งคู่จากนี้เราจะขึ้นเป็นมูรามาสะเลยนะครับหลังจากมูรามาสะ เป็นอะไรวะดาบแดงเท่าที่จำได้นะครับ ไม่ได้งานขนาดไหนก็ต้องมารื้อฟื้นความทรงจำอ่ะของเล่นยังไงวะ <laughs> จำได้ลอเรียว ตบมันสุดนะครับ ถ้าเจอลอเรียวเนี่ย แพทนี้สลับป่าก็เจอถ้าเจอผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะเจอ3ตัวหลักๆด้วยกันนะเป็นนาคอสเอรันดอร์แล้วก็ ตัวผีมันชื่ออะไรวะ คีร่านะครับ3ตัวนี้ วิโหมุดพุ่มมุดวิมันเห็นป่ะ ตัน โอ้มันเปิดตาโอ้กูโดนเมม เรียบร้อยเลยแต่ว่า
ป้อมเลนกลางของเรา
เข้ามาขนาดนี้ โอ้มันก็ไม่ตายสวนควรเข้ามาสวนเฮ้ยแล้ว มันเอาเรื่องอยู่นะ ช็อกเลยฟอร์เรนเล่นเป็นนะครับถ้าไม่มีอารมณ์ผมว่าน่าจะซีแง่แก่ มุดพุ่มต่อนี่ เลยในสังหวะที่บับ รอทุบหนึ่งทีบับ บับนวดนานหน่อย เพื่อน จิ โอ้ สวยเลย ถือว่าเรา โอ้โหแต่กำไรดิครับเสีย3ผมเสียตัวเดียวกำไรจัด แล้วก็คิดว่าเอ้ยพี่เอามาชนกับมูลาดนะครับมูลาด เขาก็พยายามหาทำของเขานะครับผมก็พยายามหาทำของผมมันอยู่ที่ offlane นะครับ อาจจะแยกทำเลนอาจจะหาตังค์เพิ่มอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไป ผมอยากได้ดาบแดงแล้วตอนนี้ คือถ้าดาบแดงเมื่อกี้อาจจะซัดลอเรียวลงนะครับ ลงเหมือนเดิม
Has been defeated.
ไม่โผล่เลยนี่เพิ่งมาโผล่นะครับ โดนทุบปล่อยเพิ่งมาโผล่ อุ้ยนี่ต้องออกครับ อันนี้คือตัวอย่างถ้าเราพลาดหนึ่งทุบหนึ่งทีตาย สถานเดียวครับตายสถานเดียว ไม่ก็ออกไกอาร์ standard มาแล้วด้วยให้อึดขึ้นนะ <laughs> ไม่โดนนะจ๊ะ โอเคเพื่อนเราเสียหมดนะครับ เมื่อกี้ไฟเสียสี่เราก็อยู่รอเลี้ยว ก็แค่รอเซตใหม่ รอกันบ้านรอเซตใหม่เลยครับไม่มีอะไรมาก ไม่ดูเด้อ ดูให้แบบฉลับฉลับอ้าว มีคนตีงั้นเราไปดักตรงนี้เลยครับ ตีเสร็จก็ต้องอ้อมมาฟาร์มคลิปตรงนี้ต่อ แต่มี buff แดงตรงนี้ด้วย โอ้โหสวยจัด มันมาแล้วนะน่ะ เกือบได้ฮะ แต่ว่าเปิดตาไปก่อน เหมือนเดิมเหมือนเดิมรอเลี้ยวเรามุดมาตรงนี้ ช่วงนี้เพื่อนๆถ้าดูโปรลีกเขาจะมุดค่อนข้างบ่อยนะครับมุดมาข้างหลังเลยเขาจะไม่ค่อยล้วงข้างหน้า นี่หนึ่งสองแดด <laughs> ว่านเจี๊ยบมีดาบดิมก็ไม่ได้ ช่วยอะไรไม่ได้ นาทีตกใจอะผีหลอก เดี๋ยวมาแล้วแกดาบแดงปุ๊บนะครับ ออมนี่อาร์ม หรือว่าใครจะขึ้นเป็น Broken Spear ก็ได้นะครับถ้ารู้สึกว่าเกมนั้น เจาะแม่งเยอะเกินไปว่ะพี่แม่งโอ้โหกูเจาะไม่ไหวเลย2เจาะก็ได้นะครับ โอเค เมื่อกี้มี creep ให้ไต่ สามารถตี creep ไต่แล้วก็ไปไต่คนต่อได้นะครับ สนิมกูยังไม่ขึ้นคือสนิมยังไม่ขึ้นนะครับ แต่วงเล็บใหญ่ๆเลยว่าลิงมันเล่นยากจริงๆในแผ่นนี้นะ มันมีแต่ตัวต้นเกมเลยครับ นานๆทีกว่าผมจะลงลิงอ่ะให้กำลังใจกันด้วยนะครับนานๆทีกว่าจะมีตัวที่ เป็นบอสแมปได้ หนึ่งครับปิ๊กปั๊บ เอามานี่เล่นกับมูราดนะครับหาดัก หรือไม่ก็สวนด้วยอันติก็ได้เหมือนกัน แล้วคราวนี้เพื่อนๆอาจจะถามว่าเอ้ยแล้วพี่ สับตายเกิดในแพทนี้เป็นพวก assassin ทำยังไงใช่ไหมถ้าไม่ได้ออกพวกดิบริเชอร์เลยนะครับ เดี๋ยวทำให้ดู แต่อาจจะต้องเร็วกว่าตามปกตินะครับ เพราะมันตายง่ายมาก คุณต้องเม้มตัวหลังครับเพื่อน เน้นตัวหลังเด้อ วิ
Defeated. An ally has been defeated.
เชื่อ แม่งตันไม่ทัน
An enemy has
โอ้ยแย่แล้วครับโอ้กูเล่นดีทั้งเกม โอ้ยตันไม่ทัน โคตรสวยเลยว่ะ เสียก๊อตไปครับตรงนี้มาเรามาดูเกมยาวๆกันเลยดีกว่าครับ แต่ยังไงไฟเราก็ดูดีกว่านะ เพื่อเราเล่นดีครับแค่เสียก๊อตเฉยๆพอได้อยู่รอเคลียร์หมาม่วงครับ เงินรวยอยู่นะ 12,000 คน ตัน เรียบร้อย เอาป้อมแล้วออกเลยเพื่อนเอาป้อมแล้วออกเลย โอเคตัวนี้ไม่แหลมแล้วก็ไปเคลียร์หมาม่วงนะครับ น่าจะใส่เอเซลิเวอร์มาว่ะดูจากทรงแล้วมีดูดเลือดด้วยนะครับ น่าจะเอเซนแล้วล่ะ ใส่มา5ผมว่าไม่ค่อยใส่เอเซลิเวอร์10นะครับรู้สึกว่ามันช้า อันนี้แล้วแต่คนชอบเลย ถอยยาวครับ มีกลิ่น วาร์ปเลย อันนั้นแน่ นาคอส นี่ถ้าไม่เห็นรอเรียวไม่ใช่ลิเลน่าน่าจะเข้ามาเช็คพุ่มตรงนี้แหละ ประมาณนี้ครับแล้วก็สับของทิ้งไว้นะครับแล้วเราจะคลิกไปที่ดาบแดงก็คือของที่แพงที่สุด บางทีเราอาจจะฟาร์มเงินไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะครับ ก็ขายไปเลยชิ้นใหญ่ ขายชิ้นใหญ่ไปเลยครับไม่ต้องงกขายชิ้นใหญ่ไปเลย แต่ถ้าใครรวยอยู่แล้วนะอาจจะขายของแบบออมนิอาร์มก็ได้นะครับเกมนั้นกู 2-3 พันเลยว่ะพี่ ออมนิอาร์มเลยครับ มุด แต่มันเห็นว่ะ
Has been defeated.
ตรงนี้หมาม่วงก็ยังเคลียร์ไม่หมดนะผมว่าเคลียร์หมาม่วงก่อนดีกว่า แต่รอเล่นก่อนรอเล่นตรงนี้ก่อนนะครับ อีลินใช้ skill 1 spam check ครับ แต่ว่าต้องไปเคลียร์ซ้ายนะเด้อ มาเราไปเคลียร์ซ้ายดีกว่าครับ ตรงนี้ก็น่าจะหมดแล้ว อ่ะผ่านพ้นไปได้ครับสำหรับ Dark Slayer ตัวนี้ เหลืออีก50 วินาที จะเกิดใหม่หนึ่งตัวเราอ้อมเลย หรือว่าจะอ้อมไม่ต้องอ้อมแล้วมั้งเนี่ย มันก็สวย เอาล่ะกูดักหลังเหมือนเดิมแล้วอีลินเดินมาตรงนี้ ใครคือผู้โชคดี ก็ดูอยู่ก็กูตายหรือยังเนี่ยกูจะได้ขายกูตายหรือยังเนี่ย โอเค โดนสวนกูตาย เพราะนั้นกูใส่มันก่อนโดนสวนกูตาย โอเคดาบ เคลียร์เรายังไม่ทำงานหนึ่งตัวสามารถจบได้ดิ จบได้ปะวะ เข้าไปต้อยทีหนึ่ง ต้องตีป้อม ต่อคนปุ๊บตีป้อมไปกูไปตีด้วย <laughs> โอเค ประมาณนี้นะครับผมถ้าใครเจอแบบเอ้ยพี่รอเลี้ยวแม่งแก้ยังไงว่าในแพทนี้ในตัว offlane ไม่ก็ นู่นนี่นั่นนะครับ คือมันยากขึ้น ก็บอกเลยแม่งดาบยากขึ้นแม่งแบนโบแบนมาจ้าฟอร์เรนมีอาจจะเล่นตัวฮาไม่ค่อยจะได้ครับสำหรับใน patch นี้ก็ประมาณนี้แล้วกันก็เน้นๆนะครับมีลอเรียวพวก carry อะไรอย่างนี้กลางเกมนะครับหรือว่าอาจจะเป็น mage ตัวอื่นก็พอได้อยู่ประมาณนี้แล้วกันนะใครตอนนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาตัวท่านไปก่อนสวัสดีจ้า